ห่างหายไปโดนนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ลูก ยอดประดู่บวกแม่เบอร์หนึ่งนะครับ กำลังเป็นหนุ่ม เห็นเตะกันแล้วน้อยนึงนะครับ เป็น พม่า เหลี่ยมๆขยับหาช่องเตะนะครับ กำลังคึก แข้งดีนะครับ แม่นผมอัดคลิปไว้อยู่ ร้อยดีครับ 102 โล 7 2 โล 8คนละเต็มไก่ ไก่น้อย5 เดือนอยู่5 เดือนกว่าที่เขา6 เดือน รอยดีช่วงดี สวยนะครับโครงสร้างดีไก่ตัวนี้งาม